หาผลบวก 2 บวก 46 ทำการบวกหลักหน่วย หลักหน่วยเป็น 2 หลักหน่วยเป็น 6 2 บวก 6 2 กับ 6 จำนวนใดมากกว่าคะ 6 มากกว่า 6 ไว้ในใจ 2 กางออกมา นับรวมกัน 6 แล้ว 7 8 2 บวก 6 เท่ากับ 8 ทำการบวกหลัก 10 หลัก 10 เป็น 4 หลัก 10 ไม่มีตัวบวก ยกมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 หลัก 10 คือ 4 2 บวก 46 เท่ากับ 48